แฮ่ ตอนนี้นะคะใครหื่น โดนแน่โดนแน่โดนแน่หื่นโดนแน่ จัดการเลยจัดการ ห้ามหื่นแล้วห้ามหื่น เสร็จแน่โมโมเสร็จแน่โดนยิงแน่ เห็นตรงข้างข้างนี่ไหมเขียนว่าไลน์นี้ห้ามลามกหากรีมูทเราลามกเกิน3ครั้งโดนปิดไลฟ์ ไอตัวบ้องอ่ะก็คือเป็นค่าชีวิตของรีมูถ้าหมด3อันเมื่อไหร่คือรีมูจะต้องโดนปิดไลฟ์ทันทีแต่ถ้าลามกก็จะโดน300วินะ300วิ <laughs> ไปนอนกับลากมะม่วงเลย กดอันไหน ตึม เอ๊ะ กิจกรรมตามคำในช่องว่าง เล่นแบบนี้เลยเหรอคิดว่ารีมูทำไม่ได้ใช่ไหมรีมูทำได้อยู่แล้วค่ะคุณผู้จัดการ คำตอบนี้ ง่ายนิดเดียวค่ะเพราะว่ามันก็เพิ่งจะผ่านไปคุณเจอเกิดทำอะไรรีมูไม่ได้ถ้ารีมูเจอต้องลองก็คือ เห็น ผียังไงล่ะถูกไหม ใครจะไปตอบเป็นอย่างนั้นล่ะโอ้โห เห็นผียังไงล่ะนี่ไงเห็นผีจริงๆด้วย ฮ่าเดี๋ยวมูพูดว่าเห็นผีผี ผีอ่ะผีอ่ะ ผีหลอกอ่ะ ก็บอกว่าผีชัดๆเลยอ่ะเห็นผียังไงล่ะ แฮ่ ไม่ได้พูดแบบไม่ชัดเป็นอย่างอื่นเลยนะ ผีไม่เห็นผี โอ้บอกว่าเห็นผีไง เนี่ยบอกซ้ำหลายรอบแต่เห็นไหมในมุ้ยยังไม่ แพ้
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし。やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。